เริ่มเทข้างนอกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มเทข้างนอกอีกห้องหนึ่ง ว้าเลย เอ้ยหักแล้วบาดนี้ ตรวจอยู่ที่เลยแหละ มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะป๊าดโธ่ มืดลมมาแล้ว ตกตลอดเลยฝนนี่เนาะ ป๊าด เนาะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อ๋อ ฝนตกห้ำสร้างอีกแล้วเนาะ <laughs> เออ เอา <coughs> กำลังเอาชะเอาดินมาใส่พี่น้องเนาะ อ๋อใช่ มันต้องเอาเอาเร็วๆรถ มันจังมันจังสะง่าย กำลังเทพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนสิตกห่ำแล้วบาดนี้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อ เปิดดังน้ำแหล่มาเลย ทั้งในก็ทั้งทั้งในก็ถอยกอยถอกใช่ป่ะที่บ่ ฮะ ฮะ กอยกอยอย่างเลยบ่ อ่า นี่ก็ยังนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยัง ทรายเฮาก็น่าจะน่าจะพออยู่ดอกเนาะข้างหน้าสองห้องนี่ โอ้ยลมมาแล้วบาดนี้ ยังแต่สังกะสีแน่เนาะ <coughs> อ๋อโถ่
ตัวเบอร์เนี่ยตัวสปา
อ่าดีบ่ตู้ แต่งว่าดีว่าครับตา มือปิวว่าใช่ครับบ่
บ่เจ้ายังสิไปเอาไว้ปลูกมันทำแล้วคือก็ จัดให้เราสตอกมันปลูก
ว่านี่ก็ตกบ่ฝน
ว่ารู้ประตกอ่ะ
เอ่อมื้อนี้มานขนาดเนาะมื้อนี้เนาะ อ่า ตกลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
มันก็เคลียร์เลยนะ จะเคลียร์มาให้เราตกรถ
อืม แต่ว่ามันสิพอลมสิมันสิไปเลยบางเทื่อก็
แล้วมันลมแห้งมาตัวไปอยู่เรือนประตูคุณคุณว่าโอ้ยจะไปดีลง
อ่า
เดี๋ยว
เออ
เออ
น้ำในสร้างเพิ่นไปแก้มาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นไปแก้มาอั่น อ่า แบบว่าเทคือเก่าเพราะว่ามันถ้าว่าสิสูบเอาก็คือว่าเราก่อยปูนจำนวนหลายอะนะ เนาะเพิ่นก็ เพิ่นก็ต้องได้ไปแก้เอามา มาใส่เนาะ อืม ตัวนี้ตัวนี้สิก่อยแค่นี้ได้บ่ มันฝนสิตกแล้วเนาะ <coughs> อืมบองข้างกันไว้พี่น้องเนาะ ย้าน อ่าทางสร้างมันก็ อ่าถอดเกิบใส่โลดนี่เนาะ <laughs> บ่ใส่กระโบกเลย อืม อืมๆ เอิ้ดบาดนี้ทั้งฝนทั้งลมบาดนี้เอ้า โอ้ยเนาะ โอ้ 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 อ๋อโตฝนตกอันนี้ ลงมาบนบาทเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บไว้เด้อประตูเครื่องของเด้อเต็งไว้เด้อเครื่องเด้อ เออยันมันปลิวไปป้าหรอก โอ้พี่น้องเอ้ย เนาะแน่ไปแล้วก็ว่าจะได้ถอยรถมาฟรีอีกเนาะย่านต้นไม้เนาะย่าน <laughs> ย่านต้นไม้หักใช่พี่น้องเอ้ยถอยออกออกมาจากต้นไม้นิดนึง อืม ย่านลมเดี๋ยวสิแล้วก็สิ สิถอยออกมาพี่อีกพี่น้องย่านน่ะนะย่านย่านมีแนว โอ้ โอ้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 ย หาอะไรเต็งไว้ก่อน เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ย ตกจนได้เนาะโอ้ย ฝนก็หลาย ตกคำสร้างอีเด้อันนี้เนาะ ล้างรถยามใดฝนตกค่ำยามนั้นเนาะ โอ้ย <laughs> โพดโพดเนาะก็นี่คือประมาณแท้เด้ <laughs> เออมาค่ำก็แล้ว อ๋อโหพี่น้องเอ้ยเนาะกำลัง ลุยทางนี้กันเนาะ อ๋อโธ่โอ้ เต็มที่เลยทางซ้ายเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยนิ่งเสือก หัว
ลายลายแมงเพิง
<laughs> บ่ได้ฝนตกเนาะ <coughs> อื
ลายแมงเพิง
ม อืม ฝนพาเข้าไปมันเป็นห้อยติเนาะ อ่า บ่คันตกจำนี้ก็ใครอยู่เนาะคันแม่นว่าจะแห้งกว่านี้นะ อืม ตกแห้งก็อ๋ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเทขึ้นมาแล้วก็งามบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาว่าเทแล้วเบิดแล้วนี่คักเด้นี่เนาะ อืม โอ้สร้างก็คักแน่ดีเนาะ ย่างลุยโลดเนาะ แต่บ่ได้ย้านปูนกัด บ่ได้ย้านปูนกัดพี่น้องเอ้ย อืม เสาก็เรียบร้อยแล้วเสาเนาะ แต่งเรียบร้อยแล้ว เริ่มเทข้างนอกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มเทข้างนอกอีกห้องหนึง
นี่นี่ ไรเดอร์
แม่ แม่บ้า
อืมล่อขึ้นมาเลยบ่ช่าง อืมแฮงเติบเลยพี่น้องไอ้พลกันเนาะ ว้าเลย เอ้ยหักแล้วบาดนี้ ตรวจอยู่ที่เลยแหละเนาะ <laughs>
เนาะบัวล่ะ เนาะบัว
อ่า อันมื้อเทพื้นฝนบ่ตกติช่าง ก็คือว่าอากาศร้อนมันก็มันก็ มันก็มั่งไว้เนาะ มันก็ยึดตัวไว้ ก็คือว่าอากาศมันร้อนนะ ข้างในก็เริ่ม เริ่มแล้วพี่น้องทางในก็เนาะ อ่าโต ประตูเฮ็ดเป็นอยู่บ่ บ่เป็น อืมนึกว่าเคยเฮ็ด <laughs> นึกว่าเคยเฮ็ด เลย อ่า มาใส่ยามออกก่อนบัดนี้พี่น้อง สร้างเพิ่นเอาปูนมาใส่เนาะ อ่า จักเที่ยวแล้วนี่ช่าง ตั้งแต่เทแต่เช้าพุ่นนี่แกจักเที่ยวแล้วน้ำ
ก็ซองที่เลย
สองเที่ยวบ่เที่ยวละห้องได้บ่ <laughs> เที่ยวละห้องแต่ว่าหาสี่ถังบัดนี้เนาะ เออไปเอาอยู่หม้องเก่าพุ่นบ่ อืม อืม ฝนก็ตกเนาะ
เรือ เรือกันนั่น เรือ
เรื่อง
เรือ อันสั่งตีแลนเขียว ก็
เลื่อน
โน้มาไม่ยอม
เทแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วพอตู้เอ้ยเทแล้วก็เนาะ อ่าถือว่าวิทย์ตัวหนักแล้วแหละบาดนี้เนาะ <laughs> อ่ารอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เทแล้วแล้วก็ถือว่าวิทย์แล้วตัวนี้ถือว่างานหนักสุดเนี่ยตัวนี้ เทพื้นกับขึ้นปูนขึ้นโบกนี่แหละ ต่อไปก็เป็นงานเก็บบาดนี้ก็จะบ่หนักปานใด งานงานโบกงานเทนะ ถือว่าหนักสุดเลยพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้เริ่มมั่งแล้วเนาะ
เอาไปมั้ง
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้าง เพิ่นก็ว่ามื้อนี้ก็คือสิอาจจะแล้วอยู่เทพื้นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ถ้าว่ามีบานมีหยังก็แม่นถือว่า ได้นะเนาะ
เออได้
อ่า มื้ออื่นก็ถือว่าถ้ามีบานก็ถือว่าติดติดได้เลยมื้ออื่นเนาะ
เออ
อืม
ก็เลยได้ ป้องกันทั้งน้ำเลยนี่คุยนี่แหละมาตัดไม่นึงแหละก็เอาไว้ใส่จะคุยโอ้
ฮะ
นั่นแหละเพื่อจะได้เอาแต่ว่า จะได้เลยจะสอบมา ให้น้ำมันมองเลยน้ำเนี่ย เริ่มเรียกมวยเนาะ
อยู่บ้านอยู่บ้านนี่ประตูเพิ่นบ่ได้ใช้ สอบปูนเนาะอันใช้หาถ่านเนาะ
โน่ โน่
เออ
ไม่ใช่ นั่นแหละเพื่อจะได้ฮะ
เพิ่นละ แต่กี้ว่าสิไปหาซื้อสอบสอบละพันบ่ได้นี่
โน่
เออเพื่อสิได้สอบมาใช้ใช้ถ่านก็โอ้ยบ่ง่ายๆ ไปทางบ้านเพิ่นก็จะใช้สอบยืดเนาะ
อืม
ไปได้หายถ่านเนี่ยก็ค่อนกลุ่มกลุ่มเลยจ้ะ <laughs> ไปได้หายถ่านแต่ก่อนน่ะ เฮ็ดถ่าน เฮ็ดถ่านขายกันว่าซั่นแต่ก่อนก็พี่น้องเอ้ย เบิดสอบแล้วก็ไปหาเลาะซื้อแหล้วบัดนี้ บางเทื่อก็ไปซ่อมเอานำเขาเจ้าว่าซี่แหละไปได้ถอกแล้วก็เก็บเอานำ
นั่นแหละเพื่อจะได้
<laughs> เออเอาให้ดีได้อยากได้อยากได้สอบได้ใหญ่ได้จ้ะเนาะ
โดย
เออไปนั่งถ่าเอาเขาเจ้าที่ <laughs>
เขาก็ทายว่าเนาะ
เออ ไปเขาเจ้าสิอยู่โรงงานเด้บ่ทุ
โดย
โรงงานน่ะเวลาเขาเจ้าผสมปูนแล้วก็ เขาเจ้าถอกเขาเจ้ามื้อนี้เขาเจ้าถอกจักสอบจักสอบแล้วก็เก็บเอาบัดนี้ <coughs> ควันกุ้มกุ้มแล้วเวลาเอามาถ่ายกะ ทั้งควันถ่านทั้งควันปูน <laughs> โอ้ยว่ะ อืม โทรศัพท์น้องสายฝนเพิ่นก็ บ่ บ่ได้ตัวเก่าน่ะ กู้คืนบ่ได้ถ้าว่าเพิ่นถ้าว่าเพิ่นเอารหัสตัวที่ว่าบ่แสนจดไว้ให้น่ะกู้คืนได้เบิดอยู่ เพราะว่ามันมีรหัสเก่าอยู่หั้นเด้แล้วว่ามันเปียกเบิดแล้วว่ะ
ตอนนั้นไปเฮ็ด
อ้าวว่ะ
กินเขากินยอบ
รหัสตัวที่ว่าบ่แสนตั้ง ตั้งอันตั้ง Gmail ไว้ให้นะ
อืม
ต้องเอาไว้ อ่าเวลามันเป็นปัญหามาแล้วเราเอารหัสตัวเก่าน่ะยืนยันมันก็ได้คือเก่าหั้นนะ
โดย
บ่ตุ นี่ถ้าว่ามันเปียกแล้วมันบ่ได้แล้วบัดนี้ใช้สมัครใหม่ก็สมัครใหม่ไปเลยบัดนี้น่ะบ่ตัวตัวเก่าแม่นบ่ได้ถิ้มเลย
พอก็ได้บ่จัก อืมสมัครไปไม่เลยเพิ่นแม่เห็นแม่บ่ฮับอ่ะ
อ่า
ตัวเก่ามันมีอยู่แล้ว
บัดนี้ตัวเก่าดึงคืนบ่ได้นอกจากมีรหัส รหัสว่าใช้ก็จดไว้ให้แล้วแต่ว่า มีหักคุ้นๆอยู่ว่าเคยจดเคยจดใส่เจี้ยไว้อยู่นะว่า
ไปบอกที่ไปบอกถึง
เดี๋ยวสิมาเบิ่งอยู่เรือนพู้นแหละ
บอกไกลเลยโทรศัพท์เฮียก็บ่บอกโอ้ย <laughs> โอ้ย
มีหยังน่ะ
โทรศัพท์พ่อเฮีย
อ่า
เมื่อไกลให้บ่บอก
โอ้ยเราไปโทษเลาบ่ได้เด้เนาะตัวเองนั่งเฮ็ดเหี้ยเองเนาะ <laughs> เออ
เบาไกลนี่กะ
เออ
ชงอันนี้ช่องเชื่อได้แล้วชงอันนี้แหละทีนึงก็เฮียพระปรำมันหมดมือจะเห็น อันนี้ก็หากันนี้ได้ลง ชงอันนี้
คือว่าไอ้แก้วเพิ่นออกมาอยู่ที่ใหม่แล้วเนาะ
โดย
อืมมีไผได้ไปหามื้อนี้
เขาเบาทิมเขาละ เบาแสน
เอา
ฮะเบาแสนละเบา
<laughs>
เบาพรเบาลาแล้วก็เบาจังเบา
อ่าพรว่าล่ะบ่
เบาลาคือกันบ่คนนึงก็เบาลาสามคนล่ะ
อ่า อ่าๆเอ้าคือบ่ล่าหลายแท้
จักว่า มีแตลามุ
อืม เพิ่นไปเข้าไปหาเพิ่นบ่มื้อนี้
เออผม
ว่าใช่ว่าสิไปซื้อเตียงมันยังเบิดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เลยบ่ได้ไป
อืม ไปแล้วก่อน ลองไปหาเพื่อนเตียงจะเพื่อนนอนรถสบาย
อืม อืม มันเบิดอะนะว่าจะลงไปอยู่เมื่อวานนี่แต่ว่ามันเบิดว่าสิซื้อไปให้น้องเอาเบยพร้อมอันหนึ่ง
อืม
มันเบิดก่อนก็เลยบ่ได้ไปยังบ่ทันได้ไปซื้อ เช้าแล้วเพิ่นก็เนาะ
โดย
โอ้ย เออผู้หันโดดบึนบั่นบึนบั่นมา ตกบึนบั่นบึนบั่นมาเมื่อกี้นี่พี่น้องจักลมทั้งฝนเนาะ อ่าทั้งลมทั้งฝนเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยพู้ เป็นห้อยเด้บัด อ้าโธ่ นี่คือฝุ่นไปขี้ตม
รถมานั่งก็รถเต็มเลยยังโทรแล้ว
ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ปูน
ตะเวน ยังสูงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
และไอ้ที่อะไรเนี่ย อ๋อ เมตาโกเนี่ยในเนื้อผมจึงเนี่ยแบบประจำอยู่เลยล่ะเมตาโกด้วยเนี่ยในเนื้อ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เนาะทางสร้างเพิ่นก็กำลัง ก่อยปูนเทมันนี่ก็คือสิสำเร็จอยู่ดอกจำคำพี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้ก็คือสิแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวอำลาไปก่อนพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ